แดนแสดงความคิดเห็น นานๆทีถึงจะมีมุมออกมาเสิร์ฟให้ได้เห็น สำหรับนักแสดงสาวแพทตี้อังศุมาลิน สิริภัทรศักดิ์เมธา ที่ล่าสุดก็ทำเอาแฟนๆที่ติดตามอินสตาแกรมถึงกับร้องว้าว และละสายตาจากเธอไม่ได้จริงๆ อีกหนึ่งนักแสดงสาวมากความสามารถอย่างแพทตี้อังศุมาลิน สิริภัทรศักดิ์เมธา ซึ่งหลายๆคนต้องคงคุ้นเคยกับตาลุกใสๆน่ารักน่ารัก น้อยครั้งมากที่จะเห็นเธอมาในแนวเซ็กซี่แซ่บๆ ซึ่งแฟนคลับก็สามารถติดตามความเคลื่อนไหวของเธอทางภาพสวยๆและคลิปน่ารักน่ารักผ่านอินสตาแกรมอยู่บ่อยครั้ง อย่างล่าสุดเธอมาในชุดเรียบง่ายแต่แอบเซ็กซี่ช่วงบน เป็นเสื้อแขนยาวสีเขียวใส่แบบไหล่ตกข้างนึง และโชว์เอวนิดหน่อย งานนี้ทำพี่แดนถึงกับเข้ามาคอมเมนต์ บอกว่าถ้าจะเปิดไหล่ขนาดนี้ ใส่อีโมจิบิกินี่เลยดีกว่า ทำเอาแฟนคลับแซวสนั่นห่วงก็บอกห่วงจ้ะพ่อ ถ้าบิกินี่หลายคนเชื่อเลยว่าให้ใส่ยากแน่นอนใช่ไหมล่ะคะ